เคยไหม แค่ได้ยินไม่กี่คำ แค่ได้เห็นการกระทำเพียงเล็กน้อย เราก็พอจะเดาได้ว่าคนคนนั้นเป็นอย่างไร คนก็เหมือนหนังสือ บางเล่มดูสวยงาม บางเล่มหน้าปกดูธรรมดา แต่ข้างในเต็มไปด้วยคุณค่า บางเล่มอ่านแค่ไม่กี่บรรทัด ก็เข้าใจได้ทั้งหมด แต่บางเล่มต้องใช้เวลาทั้งชีวิต เพื่อทำความเข้าใจ การอ่านคนให้ขาด ไม่ใช่แค่ใช้สายตา แต่ต้องใช้หัวใจ ดูที่การกระทำมากกว่าคำพูด ดูที่ความสม่ำเสมอมากกว่าครั้งเดียว ดูที่เจตนามากกว่าภาพลักษณ์ที่เขาสร้างขึ้นมา หนังสือบางเล่ม อ่านแล้วให้ความรู้ หนังสือบางเล่ม อ่านแล้วให้บทเรียน และบางเล่มก็ควรค่าแก่การอ่านซ้ำแล้วซ้ำเล่า กับคนก็เช่นกัน บางคนเข้ามาเพื่อให้บทเรียน บางคนเข้ามาเพื่อเป็นแรงบันดาลใจ และบางคนกลายเป็นหนังสือเล่มโปรด ที่เราอยากอ่านไปตลอดชีวิต สิ่งสำคัญไม่ใช่แค่การอ่าน แต่คือการตีความให้ถูกต้อง เพราะบางครั้งตัวอักษรเดียวกัน แต่คนละคนอ่าน ก็อาจเข้าใจไปกันคนละทาง อ่านหนังสือยังต้องเลือก อ่านคนก็ต้องดูให้ลึก อย่าตัดสินใครจากแค่หน้าปก เพราะคุณค่าที่แท้จริงอยู่ข้างในเสมอ